อ่ะคือรับช่อดอกไม้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดินไปที่ข้างเวทีเลย รับช่อดอกไม้รับรางวัลไป ครูเธอก็อยู่ตรงไหนทีนี้ เราครูไม่ครูครูใส่ยังไม่ได้เลยสักช่อหนึ่งเนี่ย พวงมาลัยก็มีช่อหนึ่งลูกโป่ง ตกลงพี่เติ้ลตัดสินใจได้ยังเนี่ย ว่าจะไปเต้นกับเขาหรือเปล่านะ อ่ะลงหน้าเวทีเลยเหรอ ระวังสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอความกรุณาท่านผู้ปกครองสักนิดนึงนะคะ เนื่องจากโต๊ะท่านประธานในพิธีของเรานะคะ อยู่บริเวณด้านหน้านะคะ ถ้าอุปกรณ์ที่จะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะคะ ก็ขอความกรุณาสักนิดนึงนะคะ ช่วยหลบโต๊ะท่านประธานในพิธีสักนิดนึงนะคะ เด็กหญิงวรัญญรนะคะ ตอนนี้ผู้ปกครองนะคะมารออยู่ที่หน้าประตูนะคะอยู่ น้องที่เก่งมากเลย นะพี่เติ้ลจะอิจฉาทุกชุดแหละ แต่แต่ให้ใส่ให้ใส่ไหมไม่ใส่ อย่าอิจฉาทุกชุดเลย นี่เขามีคู่ด้วย เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เติ้ลกับเติ้ลไปเต้น อ่ะ คนที่แสดงชุดแอโรบิกนะคะ ไปที่ อนุบาลสองทับสองด้วยนะคะแอโรบิกนะคะให้นักเรียนไปรวมตัวกับคุณครูที่ผู้ควบคุมด้วยนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะท่านผู้ปกครองท่านผู้ปกครองท่านใดที่ จะให้กำลังใจบุตรหลานของท่านนะคะเรามีจุดบริการนะคะจำหน่ายนะคะช่อดอกไม้และพวงมาลัยนะคะอยู่ที่บริเวณซุ้มโค้งนะคะหรือแล้วก็บริเวณด้านหน้าของงานของเรานะคะ แต่ต้องขอความกรุณาท่านผู้ปกครองนิดนึงถ้าจะมอบกำลังใจให้ขอเป็นช่วงหลังจากที่แสดงจบแล้วนะคะเพราะว่าจะทำให้น้องๆเสียสมาธิสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็ขอความกรุณาท่านผู้ปกครองที่ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอด้วยนะคะก็ขอความกรุณานิดนึงเดี๋ยวผู้ชม พร้อมแล้วทำยังไงเอ่ย อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงทุ่งนาดอกไม้ด้วยค่ะ นะคะก็สามารถนะคะกล้าแสดงออกนะคะแล้วก็ สามารถแสดงต่อท่านผู้ชมได้นะคะไม่อายเลยนะคะ เด็กๆเราช่อดอกไม้ลูก ช่อไม้นะคะนักเรียนของคุณครูนะคะ นักเรียนที่แสดง แดนซ์นะคะระดับอนุบาลสองนะคะหางครูเฉลยด้วยนะคะ
เป่าหางมาชาติชุดนี้ค่ะเขาที่โสนะ
อ๋อเหรอคะอ๋อ ไม่น่าล่ะ ว่าเมื่อกี้ที่บ่าวอกหักไป อ่า มาจากดอยเลยตามมาตามลงมาจากดอยเลย โอ้ท่านผู้ปกครองล้นหลามค่ะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้กำลังใจขอปรบมือเป็นกำลังใจให้ตัวเอง นี่ โอ้โห สังเกตคนข้างหน้า นี่ โอ้โห
ใส่เยอะๆลูกไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งเลย
จะได้ได้ยินเสียงกระดิ่งดังๆลูกใส่เยอะ
ใส่เยอะๆลูกไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งเลย
ๆสนุกมากเลยนะเนี่ยไม่อายเลยนะเนี่ยเก่งมากเลยค่ะ
มีความกล้าแสดง ชอบนะคะเนี่ย
ให้เสียงดังลั่น
อ่าขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะให้กับน้องๆระดับอนุบาลหนึ่งนะคะชุดสมน้ำหน้านะคะอารับช่อ อารับเรียบร้อยแล้วลงด้านข้างเวทีเลยนะคะ
อ่ายังยังค่ะชุดนี้
โอ้โหใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใจเย็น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 เย็น โอ้ชุดการแสดงชุดนี้
เดี๋ยวน้องยังลงไม่หมดเลยลูกเอ้ย
น้องยังลงไม่หมดเลยลูกให้น้องลงก่อน อ่าชุดการแสดงต่อไปนะ
ปรบมือเลยแล้วกันนะคะให้กับนักเรียนทุกคนเลย
ค่ายลูกเสือค่ะ ลูกเสือ
แถว
นายศิว นายศิวไล
ที่ผ่านมาเท่าที่ผ่านมาหลายๆชุดด้วยกันนะคะสามสี่ชุดที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ทุกๆชุดเนี่ยนักเรียนก็มีความกล้าแสดงออกทั้งนั้นเลยนะคะนี่ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เรามุ่งเน้นนะคะส่งเสริมให้กับผู้เรียนนะคะทั้งมีความกล้า
เจ้าจามจุลี ยังยืนยิ่งใหญ่
กิ่งก้านใบ ชูช่อสาขา ช่างงดงามสม
ทั้งดอกบานตา ต้นสูงสง่า น่าพิชวนชม
ท้าแดดลมฝน มิย่นย่อท้อหนอหนักเพียงใด
เจ้าจุลีถิ่นนี้
รักษามิด้วยราณี แม้นล่วงเวลา ชมพูใบหนา ไม่อาจทนฝืน
ราตรีหวนคืน มิย่อระยะ เช่นเจ้าดังเดิม เสมือนดังเรา ชาวจามจุลี นั้นมีสามารถ เกียรติก้องประกาศสารบือไป ทั่วถิ่นไกลรู้
สายทานน้ำใจ เอื้อเฟื้อเจือจุน หนุนคำชู เราควรค่า เจ้าจามจุลี นี้สืบชั่วกาล
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้สำหรับการแสดงร่วมจามจุรีนะคะของนักเรียนระดับอนุบาลสามด้วยค่ะ รับช่อดอกไม้ลูก ระวังนะลูกนะระวังตกนะคะค่อยๆทีละคนนะคะ ระวังจะตกนะลูกนะ